มองยังไงฮะกับตลาดวัวปัจจุบันเอาเลือดร้อยนะครับ
ก็ยังกว้างยังไปได้เยอะครับ
ยังไปได้อีกไกล
ไปไปได้ไกลเลยเพราะว่าตอนเนี้ย
ครับ
มีแต่คน จะขอซื้อเราแต่เราไม่มี
ครับผม
ไม่มีขายยังยังไม่พอเราต้องเก็บไปเป็นแม่บล็อกก่อน
ครับผม แนวทางอนาคตวางแผนไว้ว่ายังไงฮะ
ก็พยายามทำแม่บล็อกของเราให้สวยแล้วก็ส่งเข้าประกวด
แนวทางชัดเจนนะครับนะมี
ครับ
มีที่มาแล้วก็มีเป้าหมายที่จะต้องไปให้ถึงด้วย
เดิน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 ต้องเดินหน้าต่อไปครับ
ครับผมครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับ <coughs> พูดจาภาษาวัวมาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ผมพาพี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศนะฮะมาชมคอกเลือดร้อยบ้างนะครับ ที่นี่ สายพันธุ์ไม่ธรรมดาเลยครับ สายพันธุ์แม่เนี่ยก็คือแบบ Sk ล้วนๆเลยพี่น้องครับ แล้วก็ ใส่พ่อนอก ทั้งนั้นเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยววันนี้ พาชม วัวเลือดร้อยของสจแมนนะครับ แห่งเมือง ชลบุรีนะครับนะอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับ แล้วก็พาชม รุ่นหย่านม ด้วยนะครับ อายุเจ็ดเดือนถึงประมาณหนึ่งปี แล้วก็มีเปิดราคาด้วยหนึ่งตัวนะฮะรอรอดูรอชมกันครับผม ครับพี่น้องครับก่อนที่จะพาไปสอบถามพูดคุยรายละเอียดกับท่านสจเนี่ยขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะฮะ ก็คือว่า พี่น้องท่านใดเนี่ยครับที่ กำลังมองหาหรือว่าสนใจนะฮะในเรื่องของเครื่องทำอิฐบล็อกนะฮะเครื่องทำอิฐบล็อกอัตโนมัตินะครับนะ เป็น ระบบไฮดรอลิก นะครับ อัดได้ครั้งละประมาณสี่ก้อนนะครับนะพอดีมีคนอยากจะปล่อยต่อนะครับก็เลยฝากประชาสัมพันธ์มานะครับ เจ้าของเดิมเนี่ย เลิกใช้แล้วนะครับแต่ว่าสภาพยังดีอยู่ ยังใช้งานได้ปกติเลยนะครับ จะปล่อยออก นะในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทแต่ว่า ราคาที่ซื้อมาเนี่ยก็คือ สี่แสนห้าหมื่น นะครับนะถ้าใครสนใจก็ติดต่อ ตามเบอร์ที่ให้ไว้เลยครับผม เอาละครับไปชมคลิปกันครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม ท่านครับขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมนายแมนอินพิทักษ์นะครับเป็น สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีนะครับ
ครับผมครับผม เลี้ยงวัวมากี่ปีแล้วครับ
ก็ตอนนี้ก็ สี่ปีกว่าๆนิดนึงครับเกือบเกือบห้าปีแล้ว
ครับผม ครับผมเอ่อ ตอนนี้ในฟาร์มของท่านเนี่ยมีกี่ตัวครับ
ถ้าเป็นแม่บล็อกจริงๆตอนนี้เรา เหลือประมาณสักเจ็ดแปดเจ็ดแม่
ครับ
แล้วก็จะเป็นลูก
ครับ
ลูกที่เราเก็บไว้เป็นแม่บล็อกต่อไป
ครับ
นะครับเพราะว่าแม่ จุดนี้จะแก่มากเราได้มานี่แม่แก่แล้ว
ครับผม อืม
ก็จะ มีออก จำหน่ายไว้บ้าง
ครับ
แล้วก็เสียชีวิตบ้าง
อืมครับผม
จะเหลือเป็นลูกก็เยอะครับ
ครับผมครับผมเอ่อ ผมขออนุญาตถามเลยคำถามแรกทำไมท่านถึงอยากเลี้ยงวัวครับผม
เริ่มแรกเลยก็เลี้ยงแค่งัว
ครับ
ลูกผสมนะครับยังไม่ได้คิดว่าจะมาเป็น
อืม อ่า
งัวเลือดร้อยแบบนี้
ครับผม
บังเอิญไปเจอกับพี่ชายคนหนึ่งที่น่ารักมากเขามีได้คุยกัน
ครับ ครับ
เราเลี้ยงแพะแล้วเลี้ยงงัวลูกผสมเขาก็มาซื้อขี้แพะขี้อะไรอยู่
อืม
เขาคุยไปคุยมาเขาบอกเขามีแม่ของ เอส เค อยู่ประมาณสิบเอ็ดแม่
ครับ
แล้วก็พี่ชายเขาไม่ได้ดูแลปล่อยงัวให้โทรมผอมมาก
ครับ
ก็ลองไปดูอยากอยากอยากเห็นไปดูไปดูก็ชอบ
อืม
ก็เลยคุยกัน
ครับ
แลกเปลี่ยนระหว่างแม่แพะกับแม่วัว
อ่า
โดยเราก็แถมเงินให้กับคุณกล้าหาญอีกหน่อย
อ๋อ คือหมายความว่าเมื่อก่อนเนี่ยท่านเลี้ยงแพะอยู่
ครับแพะแล้วก็งัว
แล้วไปเจอกับคนที่เลี้ยงวัวแล้วคุยกันก็คือตกลงกันว่าเอาแพะไปแลกกับวัว
คุยกัน ครับ
แล้วเราก็แถมเพิ่มเงินให้เขา
แถมเงินให้เขา
ก็เป็นเป็นการจุดประกายเริ่มต้นการเลี้ยงวัวมาตั้งแต่วันนั้นเลย
อ่าครับ เพราะว่า เอส เค เนี่ยฟาร์ม เอส เค เขาอยู่ใกล้ๆบ้านผมอยู่แล้ว
ครับ
ของพี่สุริยา
เดี๋ยวนะฮะท่านฮะตอนแรกเลี้ยงพันธุ์ลูกผสม
ครับลูกผสม
อ๋อ
มีชาโลเล่ผสมบีฟผสมบาร์มันอย่างเงี้ยครับทั่วไป
ครับ ครับ ตอนนี้ยังอยู่ไหมฮะ
ลูกผสมทั่วไปยังอยู่ครับ
ประมาณกี่ตัว
ประมาณ <laughs> เกือบเกือบเกือบร้อยตัวครับแปด
เกือบร้อยตัว โอ
แปดสิบกว่าแม่
้ครับ แต่ว่าวันนี้ตอนนี้ปล่อยออกไปเลี้ยง เป็นแบบไร่ทุ่งใช่ไหมฮะ
ครับปล่อยอยู่ใน ไร่ทุ่งครับปล่อยอยู่ที่สวนสวนปาล์ม
ครับผม อืม อยู่ในสวน เห็นบอกว่ามีพื้นที่เลี้ยงเยอะมาก
ก็เป็นพันไร่ครับเป็นพันไร่
ครับผมครับผม โอ้ดีมากเลยครับ <laughs> ครับ
ที่ของเจ้านายครับ
ครับผม ครับผม อันนั้นก็เดี๋ยวไว้มีโอกาสหน้าผมจะมาเยี่ยม
ครับ
อ่าคอกไร่ทุ่งของท่านบ้างแต่วันนี้ผมจะพาพี่น้องมาเยี่ยมชมฟาร์มเลือดร้อยของท่านก่อน
ครับได้ครับ ครับ
นะครับนะ
ครับ
แนวทางการเลี้ยงของท่านเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้
คือ
เลี้ยงแบบไหนไออาหารยังไงอะไรประมาณนี้ฮะ
เริ่ม ก็อาหารที่เราผสมเองครับแล้วก็เป็นเราปลูกหญ้าเอง
ครับ ครับ
มีพื้นที่ปลูกหญ้าก็อาหารวันละเช้าเย็นนิดหน่อยเช้าเช้าหน่อยหนึ่งเย็นหน่อยหนึ่งแต่หญ้าเนี่ยก็เช้าเย็นเหมือนกัน
ครับ เป็นหญ้าปลูกเอง
หญ้าเนเปียปลูกเอง
ให้กินหญ้าสดเลย
หญ้าสด
อ๋อแล้วก็มีอาหารข้นเสริม
เราโม่กินเอง เสริม
อืม ครับ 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 เอ่อ ก่อนที่จะพาชมวัวเนี่ยฮะ ขออนุญาตถามอีกสักนิดนึงนะครับ แล้วก็คือว่าท่านมองยังไงฮะกับตลาดวัวปัจจุบันเอาเลือดร้อยนะครับ
ก็ยังกว้างยังไปได้เยอะครับ
ยังไปได้อีกไกล
ไปไปได้ไกลเลยเพราะว่าตอนเนี้ยมีแต่คนจะขอซื้อเราแต่เราไม่มี
ครับ ครับผม
ไม่มีขายยังยังไม่พอเราต้องเก็บไปเป็นแม่บล็อกก่อน
ครับผม ครับ
ครับ
อืม ขออนุญาตลืมถามภายใต้แบรนด์ชื่อฟาร์มของท่านเนี่ย ชื่อฟาร์มอะไรนะ เมื่อกี้ผมลืม ขออนุญาตครับ
โชคพิทักษ์ฟาร์ม
โชคพิทักษ์ฟาร์ม
ครับ
หรือว่าตัวย่อ
คือ เค แปด เค แปด
เค แปด
เค แปด
ครับผม พี่น้องถ้าเห็นสัญลักษณ์นั้นก็คือเป็นวัวจากฟาร์มสจแมน
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
นะครับผม แล้ววันนี้อยู่กับหมอตันด้วย
ครับ
เนี่ยฮะ คนดังครับ คนดังของวงการวันนี้
<laughs>
ผมมาเจอตัวจริงแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะเดินพาชมวัวไปพร้อมๆกัน แล้วก็พูดคุยกันไปเรื่อยๆนะครับเนาะ
ครับครับผมครับ
โอเค ตัวนี้เฟรมใหญ่มากพี่น้อง
เต็มใหญ่
นี่ก็อายุน่าจะเยอะแล้วท้องด้วยไหมครับเนี่ย
เพิ่งออกลูกลูกอ่อนอยู่ครับลูกวิ่งอยู่ข้างนอกนู่น
อ๋อ อ๋อนู่นครับลูกเขาอยู่นู่นโอ้เพิ่งคลอดลูกครับ
ลูกได้สักสองเดือนได้ป่ะครับประมาณสองเดือน
โอ้แต่ว่าเป็นเฟรมใหญ่นะฮะใส่พ่ออะไรไปครับผม
เดือนกว่า ที่พ่ออะไร
ตัวนี้ลูก สิบเก้าทับห้า
ครับครับ สิบเก้าทับห้า ครับผม อ๋อแล้วมาถัดมาตัวนี้ก็เป็น
ตัวผู้ตัวนี้
ตัวผู้นะครับเนาะ
ลูกของตัวนั้นนะครับหกสองสามครับ
ลูกของตัวแรกโน้น
แม่แม่เขาเนี่ยแม่เขาอ่า
ครับผมโอ้นี่พ่อเป็นใครครับเนี่ย
เป็น
เป็น เค เอฟ
วัวนอก
เค เอฟ สามหนึ่ง
ตั้งแต่สมัยแรกๆที่
อืม
ไม่แรก
เข้ามา
ตั้งแต่ เค เอฟ เข้ามาแรกๆเลยครับผมโอ้
ครับ
ตัวแรกชุดแรกเลย
ใส่กับแม่เทา
ไม่เท่า
ออกมาได้สีนี้
แดงแป๊ดเลย
เป็นไงบ้างพี่น้องฮะ
วัวเทาตัวนี้
เค เอฟ หกแปด หรือว่าหรือว่าเจ้ากาเลตเนาะใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เหรอ
เค เอฟ สามหนึ่ง
เค เอฟ สามหนึ่ง
อ๋อ เค เอฟ สามหนึ่ง อ๋อ
ในกาเลต
ครับ ครับผมครับผมขอขอโทษครับผมจำผิด <laughs> โอ้สวยดีครับอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ยตัวนี้
ตัวนี้ได้สิบห้าเดือน
ประมาณสิบห้าเดือนนะพี่น้องครับประมาณสิบห้าเดือน
ห้าเดือน
อืมอย่างนี้เก็บไว้แล้วท่านครับ
เก็บไว้ก่อนครับ
เก็บไว้ก่อนเนาะ
เพราะว่าเดี๋ยวเราไม่มี <laughs> เผื่อตัวไหนต้องใช้ผสมจริงบ้างอะไรบ้าง
<laughs> อ๋อตัวนี้คือจะเก็บไว้ทำพ่อพันธุ์คุมฝูงเลย
แล้วแล้วเรามีงัวงัวฝูงอยู่เผื่อไว้คุมฝูงคุมอะไรได้
ครับ ครับนี่ก็เทาอีกตัวหนึ่งพี่น้อง
ครับ
วัวเทานี่ สวยจริงๆนะพี่น้องครับนะ
ตัวนี้ลูกเขาจะอยู่ลูกเขาอยู่ตัวนี้
ใครที่ชอบสายเทาเนี่ยเข้ามาดูได้นะครับ เข้ามาดูได้เลย แล้วยังมีเนี่ยฮะแดงๆเนี่ยครับ
ตัวนี้แม่เขาขายไปแล้ว
ตัวนี้
อ่าลูกแม่เขา
โอ้โห สวยมากพี่น้อง
ตัวนี้ลูกตัวนี้ ตัวนี้ลูกตัวขาว
อ๋อตัวนี้ลูกตัวนี้ไง
เอาละฮะโอ
อ๋อแล้วตัวคอด่างนี่ลูกแม่เขาโน่นหกศูนย์แปดตัวใหญ่ตัวเทาอ่ะ
้ ครับครับเนี่ยฮะก็เป็น รุ่นลูกรุ่นหลานที่ผลิตออกมา
อันนี้รุ่นลูกรุ่นแรก
นะครับ ครับ
ของเรา
ครับ
แล้วก็จะมีน้องๆเขาชุดนู้น
อืม ครับผมครับผมเดี๋ยวไปทีละทีละชุดทีละตัวเลยครับ
ครับ
ถ้าอย่างนี้เนี่ยอายุประมาณเท่าไหร่ครับท่าน
ตัวนี้มันตกยี่สิบยี่สิบสี่เดือนได้แล้วครับ
อืม
ก็ตอนนี้ท้องแล้วฐานะท้อง
อ๋อท้องแล้วผสมแล้ว
นี่ครับท้องแรก
ครับ อืม
อันนี้ท้องแรก
ครับ เนี่ยฮะ วัวแดงแต่ว่าออกลายลายนิดนึงพี่น้องครับเพราะว่าแม่เขาสายเทา เนาะ
ครับแม่สายเทา
ครับผมครับผมอืม
ตัวนี้ก็แม่เทา
ครับ
ตัวนี้อายุตัวนั้น
หกศูนย์แปด
ครับผมโอ้สวยมากพี่น้องเนี่ยเฟรมใหญ่เฟรมมาตรฐานเลยฮะท้องแล้วเหมือนกัน
ท้องฐานะท้องครับ
ครับ ท้องห้าเดือนแล้ว
อันนี้ท้องท้องสองนะครับ
ตัวนี้ท้องสองแล้ว
ครับลูกเขาอยู่นู่นอีกตัวหนึ่ง
อืมอ่าเดี๋ยวมันมีโซนมันมีโซนหย่านมสวยๆเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องครับเดี๋ยวพาไปดูครับ
ครับ
โอ้สวยมาก อย่างนี้ก็
ตัวนี้ก็ผ่านรอบ
ตัวนี้ก็ ผ่านรอบไป
ครับ
รอบแล้ว
รอบกว่า
ครับนี่พ่อเป็นใครคะเนี่ย
พ่อมัน ไอ้แปดสองทับสี่
ครับ
แม็กซิมัสโดโจแปดสองทับสี่
พ่อนอกเลย ว้าว สวยจริงครับ นี่ฮะ
แม่เขาจะเป็น เอส เค หกห้าสี่
แม่คือจะเป็นสาย
เอส เค หกห้าสี่
เอส เค หมดเลย
หมดเลยแม่บล็อกเราเป็น
ครับ
เอส เค หมด
อืม อยู่นี่ฮะคนสืบสาย เอส เค อยู่อยู่นี่ฟาร์มอยู่นี่ครับพี่น้องครับ โอ้ สวยมากๆท่านครับถ้าเกิดมีใครสนใจอยากจะมาขอดูขอแบ่งเนี่ย
ก็ก็
ขายบ้างไหมครับอย่างเงี้ย
มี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 ครับมีมีแบ่งครับ
มีเนาะ ถ้าราคาถูกใจก็มาคุยกัน
ครับก็คุยกันได้
ครับผมครับผมโอ้ใหญ่จริงครับพี่น้อง สวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ยฮะ ไม่ต้องบอกนะครับเฟรมอย่างนี้นะเนี่ยฮะ ความสวยนะมันจะขายตัวมันเองอยู่แล้วครับคือผมแทบไม่ต้องสาธยายอะไรมากเลยนะครับเนี่ยฮะ
<laughs> ครับ
ครับนี่ก็อีกตัวหนึ่งครับตัวนี้เฟรมใหญ่มากๆพี่น้องฮะตัวนี้เก็บไว้เป็นแม่บล็อกเลยใช่ไหมครับท่านครับ
ครับ S เอส เค หกสองศูนย์ครับแล้วก็แก่ก็
อืมนี่ฮะถ้าสาย เอส เค เนี่ยครับ จุดเด่นของสาย เอส เค เนี่ยคือเรื่องโครงสร้างนะพี่น้องนะ โครงสร้างได้ความสูงได้ความใหญ่นะแต่ว่าตัวนั้นหางจะขาดไปนิดนึงเพราะว่า
โดนเหยียบ <laughs> ครับได้เลยเด็ก
โดนเหยียบตั้งแต่เด็กแล้ว แต่ว่ามันไม่มีผลในการ
สืบทอดพันธุกรรม
ส่งสืบทอดพันธุกรรมอะไรเลยนะครับมันก็
จะดูให้ลูก
ครับ
เราเราเราไปดูลูกเขาลูกเขา
อ่าเดี๋ยวไปดูลูกเขา ครับ ลูกเขาคือตัวนี้เลยเนี่ยที่หมอกำลังจูงอยู่เนี่ยครับ
ตัวนี้ครับครับผม
ว้าว ส่งลูกแบบ เนี่ยฮะไม่ได้เกี่ยวกับหางนะครับนะ
อันนี้จะเป็นแบรนด์ของ เค เค แปด แล้วครับ
ครับผมนี่ก็คือเป็น
แม่
ผลผลิตในฟาร์มของสจเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ครับผลผลิตรุ่นแรกๆเลยครับ
ครับครับอย่างตัวนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตัวนี้ก็ยี่สิบ ยี่สิบหกถึงป่ะ
ยี่สิบหกเดือน
ครับ
ยี่สิบหกเดือน
ท้องแล้ว
ขณะท้องใกล้จะคลอดเดือนหน้าคลอดแล้วครับ
จะคลอดเดือนหน้านี้ใส่พ่ออะไรไปครับเนี่ย
ครับธันวา
แม็กซิมัสโดโจแปดสองทับสี่
แม็กซิมัสโลโจแปดสองทับสี่
เป็นพ่อพันธุ์ระดับ หนึ่งของวัวแดงของอเมริกาครับ
ครับผม หมอตันบอกว่าพ่อพันธุ์อันดับหนึ่งของวัวแดงเลยนะครับก็ แยกเพศไหมครับ
ไม่
ไม่ครับ
ไม่ได้แยก
ได้แยกครับไม่ได้แยก
ตัวนี้มีแต่รวมเพศ
อ๋อ ถามสจนิดนึงครับ
ครับ
จองไหมรับจองไหมลูกในท้องเนี่ย
<laughs> ก็ เดี๋ยวยังไม่รู้ไม่ได้แยกเพศเอาไว้ก็เลยว่าไม่ยังไม่รู้ว่าเป็นตัวผู้ตัวเมียครับ
ครับ ครับครับผมครับผมอ่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ
เดี๋ยวค่อยมาดูกันครับ
ถ้าแยกเพศเรายังคุยง่ายว่าเป็นตัวเมียแน่
อืมครับผม แหมแต่สวยจริงๆพี่น้องเนี่ยฮะ ดูครับโอ้โห
นี่พ่อจุด
ครับพ่อ
ลูกจุด
ลูกจูดนะฮะ
ลูกจุด
ตัวของมันเองอ่ะ
ลูกจูด ตัวมันเองนี่คือลูกจูดแต่ว่าใส่ พ่อ
แม็กซิมัสโล
แม็กซิมัสเข้าไปนะครับนะก็เนี่ยลูกตัวที่ว่าหางขาดเมื่อกี้ฮะดูหางเขาครับไม่ได้เกี่ยวกันนะครับนะเนี่ยฮะ
ครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับการส่งพันธุกรรมเลยดูโคนหางพี่น้อง โอ้โหโคนหางนี่ประมาณขาผมได้ครับเนี่ยใหญ่มากๆครับ แม่สาย เอส เค นี่ ดูยังไงก็ดูไม่เบื่อนะพี่น้องนะดูยังไงก็สวยครับผม นานๆนะฮะจะได้ไปเจอ สายของ เอส เค เพราะเดี๋ยวนี้ก็เริ่มจะหาดูยากแล้วเหมือนกันแต่ที่นี่ มีให้ชมเต็มเลยครับพี่น้องครับสนใจเนี่ย เข้ามาดูเข้ามาชมได้ สจครับบอกพิกัดอีกทีนึงฮะ
ครับ พิกัด ไทยปโร
ครับ
ไทยปโรตำบลห้วยใหญ่
ครับ
ครับแต่บ้านเลขที่ตรงนี้ยังไม่ได้ขอบ้านเลขที่เลยก็เลยยังไม่มีบ้านเลขที่
ฮะไม่เป็นไรฮะ ถ้าจะเข้ามาก็
ติดต่อเบอร์โทรได้
ติดต่อเบอร์โทรสจก่อน
ครับ
ครับผมแล้วก็ แอดไลน์ส่งพิกัดให้ได้
ครับได้ครับ
ครับผมครับผมบอกเบอร์อีกทีนึงครับ
ศูนย์ เก้า ห้า
ครับ
หนึ่ง ห้า เก้า
ครับ
หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่งครับ
ครับผมครับผมครับสจครับนี่คือโซนหย่านมนะครับเนาะ
ครับ ครับครับผมมีแต่
ตรงนี้มีประมาณห้าตัว
ครับ
โอ้โหพี่น้องอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
<laughs> ตั้งแต่เจ็ดเดือนถึงสิบเอ็ดเดือนนะครับ
เจ็ดถึงสิบเอ็ดเดือนดูฮะดูความหนาความย่นครับ
ครับ
ว้าว ตัวนี้
ตัวนี้
แม่เป็นใครครับ
ตัวนี้แม่เขา เอส เค หก เจ็ดสองเจ็ดแต่ว่าคลอดเข้ามาแล้วก็แม่เขาเสียชีวิต
ครับ อ๋อ พ่อละครับ
พ่อตัวนี้อะไร
พ่อไอ สองห้าสาม
ครับอือหือ
วัวนอก หนึ่งทับสองห้าสามไอ
ครับ ตัวนี้ก็
โบโกต้า
ดูความย่นของเขาพี่น้องครับ
ลูกโบโกต้าครับตัวนี้
ความย่นความหนา ความ smooth มากตัวนี้พี่น้องสวยจริงสจต้องมีคนถามแน่เลยตัวนี้เปิดไหมครับผม
ตัวนี้จะเก็บไว้เป็นแม่บล็อกก่อนครับ
<laughs> โอ้โห
เดี๋ยว แม่บล็อกเราเหลือน้อยมาก
อ่า จีดคู่นิดนึงได้ไหมครับ
ครับ
จีดคู่นิดนึงอ่าครับผม นะฮะ สวยมากครับ
สวยครับตัวนี้
ครับ
ยาว ยาวมาก
smooth มากเลย แข้งขา ทุกอย่าง perfect แหม นะถ้าบอกว่าเปิดเนี่ยผมว่าคนต้องรีบมาดูเลยครับเนี่ยตัวนี้ดูดูดูหนัง
<laughs>
พี่น้องครับดูหนังช่วงคอ หนาไม่หนาย่นไม่ย่นครับดูเอาเลยฮะให้ดู
สองเดือนพอดี
จะจะเลย
ตัวนี้อะไร
หนึ่งขวบพอดี
สิบสองหนึ่งขวบ
อืม
วันที่สิบเก้าอย่างนี้หนึ่ง
ครับ นี่คือด้านหน้าดูหัวไหล่ครับ ว้าวนี่โชว์นะครับพี่น้องนะ เอฟ ซี สายสวยงามนี่เป็นการโชว์นะครับไม่ตัวนี้ไม่เปิดราคานะครับ อ่า เป็นพ่อนอกนะแม่ เอส เค ครับผม แข้งขา ตัวนี้หมอตันการันตีเลย
ตัวนี้ไปไกล
<laughs> ครับไปอีกไกลเลยเขาบอกนะฮะหมอตันบอกว่าไปอีกไกลเลย
โครงสร้างมันใหญ่มากตัวนี้ไม่ยาว
ครับ ครับ อืมคือผมบอกว่าได้ทุกส่วนเลยตัวนี้ฮะสวยมาก ตัวนี้แน่นอนสจต้องเก็บไว้แน่ๆ
เดี๋ยวไม่มีของสวยงามไปดู
เดี๋ยวไปดูอีกชุดนึงครับตรงนี้อีก สามสี่ ตัวตรงนี้ อ่ามีทั้งเทานะครับมีทั้ง เอ่อ ออกเขาเรียกอะไรเหลืองเหลืองหน่อย ครับแล้วก็มีทั้งแดงมีทั้ง โอ้ สวยๆทั้งนั้นพี่น้อง แล้ว ชุดนี้ มีมีเปิดบ้างไหมครับชุดสี่ตัวนี้ฮะ
จะมีตัวตัวเหลืองครับเก้าศูนย์เจ็ดตัวนี้ครับ
อ๋อตัวนี้ตัวนี้อ่ะเจอแล้วพี่น้อง
ครับ ตัวนี้ครับ
เจอแล้วนี่ครับ เจอแล้วครับผม ตัวนี้อายุเท่าไหร่ครับสจ
ตัวนี้เท่าไหร่หมอ
ตอนนี้แปดเดือน
อายุแปดเดือนพ่อแม่เป็นใครครับ
แม่เขา เอส เค หกห้าสี่
ครับ
แล้วพ่อ อินชั่น สี่สามห้าบัวนอก
ครับผมพ่อนอกเหมือนกันนะฮะเพศเมีย อายุ แปดเดือน เนี่ยพี่น้องครับ ราคาครับ
ก็เปิดไว้ที่สามสิบครับ
สามแสนบาท
สามแสนบาท
โอ้โหพี่น้อง อ่ะ แม่ น่ามาดูครับสายเลือดไม่ต้องห่วงฮะ
<laughs>
สายเลือดไม่ต้องห่วงนะครับ
แกล้งเขาทำไมนี่อันนี้ลูก
อืม ครับครับผม แต่ว่า สีอาจจะ ไม่ตรงใจใครหลายคนแต่ว่าสายเลือด ครับ ครับผม เราเอาสายเลือดเอาโครงสร้างนะครับเนาะ นี่ครับ สามแสนบาทพี่น้องอ่ะ นี่ฮะให้ดูช่วงท้าย อายุแปดเดือนนะครับ ก็อยากย้ายบ้าน ใครสนใจก็ทักเข้ามาครับตามเบอร์ที่ให้ไปเลย เอาละครับพี่น้องครับช่วงนี้ก็เป็น ช่วงที่ วัวกำลังได้อาหารเย็นนะครับอย่างที่บอกนะฮะตรงอาหารหลักๆตรงนี้ก็คือหญ้าใช่ไหมครับสจครับ
หญ้าในครับเป็นหญ้าในเปียครับ
เป็นหญ้าเนเปียเนาะปลูกเองประมาณกี่ไร่ฮะ
ครับหญ้าในเปีย ประมาณร้อยไร่ครับ
โอ้โหประมาณร้อยไร่เลยเพียงพอ
ร้อยไร่ครับ พอครับพอทั้งปี
แน่ๆเลย
แน่ครับ
แล้วก็มีอาหารเสริมเป็นอาหารข้นอีกนิดหน่อย
อ่านนิดหน่อยครับ
นะครับครับพี่น้องครับผมสังเกตเห็น ฟาร์มนี้จุดเด่นเลยก็คือ ความสะอาดความเป็นระเบียบของฟาร์มนะฮะเนี่ยฮะอย่างดูข้างในเนี่ยครับ สังเกตดูข้างในนะฮะนะ สะอาดมากๆพี่น้องนะฮะนี่ก็เป็นแค่ ร่องรอยการขับถ่ายใหม่ๆแค่นั้นเองนอกนั้นเนี่ยจะไม่มีเลยนะฮะจะไม่มีอย่างอื่นปนเลยอ่าอย่างตรงนั้นคือรางน้ำใช่ไหมครับ
ครับผม
อืมรางน้ำนั่นนะครับ ก็ ง่ายๆเลยวิธีเติมก็คือลากสายยางไป
ครับ
ครับผมแล้วอย่างอ่าอย่างคอกนะฮะสจ
ครับ
เชิญทางนี้นิดนึงครับ อ่าหน้ากว้างแต่ละคอกเนี่ยทำขนาดเท่าไหร่ฮะ
สามเมตร
สามเมตรคือกว้างแล้วความยาวลึกลงไปนู่นนะฮะ
ครับ ก็ สี่สองสี่หก
ประมาณหกเมตรได้ไหมฮะ
แปดเม็ด
ประมาณแปดเมตร
แปดเม็ด
อ่า ขังวัวได้ตัวหนึ่ง
ตัวเดียวครับ
ถ้าแม่ลูกก็อยู่ด้วยกันได้
ครับแม่ลูก
ครับผม
พอหย่านมแล้วก็แยกออก
โอ้ ครับ ครับ ก็ถูกต้องตามหลักเลยนะครับ ก็คือว่ามีโซนหลบแดด หลบฝน แล้วก็มีโซนที่
ออกกำลังกายได้
ให้วัวออกไปเดิน
ได้ด้วย
โดนแดดรับแสงได้ด้วย
ครับ
นี่คือตามหลัก ฟาร์มมาตรฐานสากลเลย แต่ว่าที่นี่ไม่ได้กางมุ้ง
ไม่ได้กลางครับ
ครับผม แล้วมีวิธีจัดการแมลงยังไงครับ
ก็เราจะก่อไฟแบบโบราณเลยครับ
นี่ไง นี่ไงครับ
เรามีจันปาล์มใช้จันปาล์มซึ่งกันยุงได้ส่วนหนึ่ง
อ่า จันปาล์ม
จันปาล์มเป็นปาล์ม
คือคืออะไรฮะ
จันที่ไม่ได้เป็นลูกเป็นตัวผู้ครับ
ครับ
เดี๋ยวมันมีอยู่ป่ะอาดูจันปาล์มไม่ใช่
อืม
นู่นนู่นพอนู่นอันนู้นมี
ครับผม
นี่ครับ
อ๋อ นี่เขาเรียกจั่นปาล์มเป็น
ครับ
อา
เป็นเป็น่เป็นปาล์มตัวผู้
เป็นปาล์มตัวผู้ที่ให้ผลผลิตไม่ได้แล้ว
อ่า ไม่ได้ไม่ได้ผลผลิตเขาจะหล่นหล่นมาแล้วก็เก็บมาแล้วก็เดี๋ยวมาก่อก่อเป็นฟันไฟ
ครับ ก็ เผาไฟให้มันเกิดควันแค่นั้นเอง
ครับเป็นฟัน
ไม่ได้ผสมอะไรเลย
ไม่ได้ผสม
นี่ก็คือเป็นวิธีทางธรรมชาติ
ครับ
ครับผมใช้ใช้ธรรมชาติรักษาบำบัดธรรมชาติด้วยกัน
ครับ
เนี่ยครับ ก็คือไล่ยุงไล่แมลง
ครับ
ได้หมดทั้งยุงทั้ง
ทั้งยุงแมลง
แมลงได้หมดทุกอย่างเลย
ครับ ครับผมแต่ละก่อปั๊บจะสังเกตงัวได้เลยหางงัวจะจะไม่ค่อยสะบัดเท่าไหร่แมลงจะไม่ค่อยมี
อ่า อ๋อแล้วแล้วนี่จะจุดตอนกี่โมงฮะ
ก็เดี๋ยวก็จะจุดแล้วครับเดี๋ยว
อ๋อครับผมครับผม
ธรรมดาก็จะจุดแล้วแหละนี้เด็กก็ยังไปไหน
นี่ก็ ครับ ครับดูฮะทุกคอกพี่น้องครับอ่าผมไม่ได้ผมไม่ได้อวยอะไรเวอร์วังนะครับเนี่ยฮะสะอาดจริงๆพี่น้องนู่นครับเนื้อตัววัวเนี่ยแบบใสมากๆครับเนี่ยแหมสมราคากับเป็นวัวของท่านสจจริงๆฮะแนะนำนะครับฟาร์มนี้ครับแนะนำเลยใครสนใจเข้ามาดูเข้ามาชมนะมีเปิดราคาด้วยหรือถ้ายังไงก็ลองเข้ามาดูก่อนพูดคุยก่อนนะฮะสจเป็นคนอารมณ์ดีนะครับเป็นคนอัธยาศัยดีแนะนำครับผมครับท่านครับเดี๋ยวขออนุญาตสอบถามนิดนึงนะก็คืออ่าอย่างฟาร์มของท่านเนี่ยฮะยังยังจะต้องเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆอีก
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ
ต้องเดินหน้าต่อไปครับ
เพราะโดยโดยพื้นฐานแล้วก็เป็นคนที่ชอบวัว
ครับ
ครับผมอ่าแล้วแนวทางอนาคตวางแผนไว้ว่ายังไงฮะ
ก็พยายามทำแม่บล็อกของเราให้สวยแล้วก็ส่งเข้าประกวดเพื่อตอนนี้เราก็ส่งทำงัวประกวดอยู่
อ๋อ อ๋อครับผมครับผม
ทำประกวดอยู่เพียงช่วงนี้
ก็มีการเอาไปฝึกอยู่ตอนนี้
ฝึก ครับ
ที่ที่ไหนฮะ
ก็ฝึกที่นี่ครับหมอตันมีหมอมาคอยดูแลอยู่
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อครับผมครับผมก็คืออ่าถ้าเกิดว่าสนามเปิดเนี่ยจะส่งไปแน่นอน
ส่งส่งแน่นอนครับ
ครับเห็นบอกว่าในฟาร์มมีมีตัวที่เคยได้รางวัลมาด้วย
ครับเคยเคยครับ
อืม
ติดที่สามครับในคลาส
ครับครับเนี่ยฮะก็แนวทางชัดเจนนะครับนะมี
ครับ
อ่ามีที่มาแล้วก็มีเป้าหมายที่จะต้องไปให้ถึงด้วย
เดิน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 ต้องเดินหน้าต่อไปครับ
ครับผมครับผม ใครสนใจก็แวะเข้ามาพูดคุยสอบถามได้นะครับ จริงๆแล้วสจเป็นคนเป็นคนอัธยาศัยดีนะครับนะตอนแรกผมเข้ามาผมก็เกรงๆนะฮะก็นึกว่าจะเป็นแบบ นักการเมืองผู้ผู้ยิ่งใหญ่อะไรอย่างนี้ไม่ใช่จริงๆ
<laughs> ครับ
ขออนุญาตต้องใช้คำว่าติดดินมากๆเป็นกันเองมากๆครับพูดกับผมเนี่ยฮะสองมือเนี่ยไฟกันตลอดเลยเป็นคนนอบน้อมแล้วก็อัธยาศัยดีมากครับน่ารักจริงๆฮะก็ฝากสนับสนุนท่านด้วยนะครับนะถ้าเห็นในเวทีการเมือง
ครับครับผม <laughs>
โอเควันนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับพี่น้องครับเป็นไงกันบ้างครับหลังจากที่ ชมฟาร์มเลือดร้อยของสจแมนแล้วนะครับก็วันนี้ เอาความสวยเอาความ smooth เอาความ เอ่อเรียกว่ามืออาชีพนะฮะมาฝากพี่น้องนะครับสจเป็นคนอัธยาศัยดีมากครับพี่น้องครับถ้าว่างหรือถ้ามีเวลานะฮะอยากจะมาเที่ยวมาชมก็ ติดต่อตามเบอร์ได้เลยนะครับเอาละครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้เหมือนเดิมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพูดจาภาษาวัว สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ